จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เดี๋ยวสิพาคุณผู้ชมไปเบิงเรื่องของการเปิดงานประเพณีบุญปราสาทข้าวเมืองเกษประจำปี 2568 ค่ะ พร้อมกับการชมขบวนนางรำชุดเอกลักษณ์ประจำอำเภอและก็ของดีเมืองเกษอีกหลายเลยค่ะ นายชัชวาล เบญจศิริวงศ์ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการเปิดงานประเพณีบุญปราสาทเมืองเกษประจำปี 2568 พร้อมชมขบวนนางรำชุดเอกลักษณ์โดยผ้าพื้นเมืองที่สวยงามประจำอำเภอ และก็ของดีเมืองเกษอีกจำนวนมากค่ะ โดยมีนายอภิชาติ อารีพัฒนไพบูลย์นายอำเภอเกษตรวิสัย พร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการ ประชาชนชาวอำเภอเกษตรวิสัย ตลอดจนนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติค่ะ เขาร่วมชมงานเป็นจำนวนมาก ซึ่งตรงนี้นะคะเพิ่นจัดขึ้นที่ลานหน้าที่ว่าการอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ภายในงานก็มีการจัดแสดงสินค้าโอท็อป การประกวดธิดาเมืองเกต รวมถึงนิทรรศการ สุ่มวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงของแต่ละถิ่น การประกวดการเฮ็ดอาหารพาเว่น การประกวดแข่งขันส้มตำลีลา และก็การแข่งขันการประกวดกิจกรรมที่เป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นอีกมากมายเลยค่ะ ซึ่งเป็นการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวของอำเภอเกษตรวิสัย และก็สืบสานประเพณีวัฒนธรรม ที่ดีงามให้คงอยู่สืบไปนั่นเองค่ะ